มาค่ะ เราจะมาเปิด ไปพร้อมๆกันนะคะว่านี่คืออะไร นี่ นี่ก็คือ อ่า เดี๋ยวยังไม่บอกนะคะ ประกอบก่อนนะคะ นี่ สวยงามนะคะ ประกอบง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ตรงร่องก่อน เอ่อ สำหรับชิ้นนี้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวมากเลยนะคะ คือที่เห็นเราก็ถูกใจมากเลยนะคะ คือนี่คือโคมไฟมนตรากงล้อแห่งมนนะคะ ที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งของเขาเลยนะคะ ก็คือนี่คือเป็นโคมไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเวลาเราเปิดสวิตช์ไฟนะคะ นี่กงล้อตรงนี้ก็จะหมุนนะคะ มนตราที่เป็นอักขระมนนะคะ ก็หมุนไปนะคะ โอ้โห แบบแสงก็โอเคมากเลยนะคะ ชิ้นนี้นะคะมารีวิวให้หลายท่านได้ ชื่นชมแล้วกันนะคะ เพราะว่ามีหลายท่านก็มีสอบถามมานะคะ บอกว่าอยากเห็นอยากเห็นงานนะคะ ว่าออกมาเป็นอย่างไรนะคะ ตัวนี้นะคะที่ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะคะ ก็คือเรื่องของรูปลักษณ์นะคะ แล้วก็ความหมายของเขาแล้วนะคะ งานที่ออกมานะคะ โอ้โห งานเกรดงานเขาดีมากเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าโคมไฟตัวนี้นะคะ ก็คือใช้เรียกว่าสาย ยู เอส บี นะคะ เสียบชาร์จไว้นะคะ ก็คืออันนี้เป็น Type C นะคะ Type C ก็ทันสมัยหน่อยนะคะ ก็ชาร์จไว้นะคะ ได้ เอ่อ คือชาร์จไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้ สามารถเปิดอยู่ได้ นี่คือหลายวันมากเลยนะคะ ยังไม่เคยนับนะคะ แต่ว่าเคยเปิดแบบหนึ่งอาทิตย์ แต่ว่าช่วงกลางคืนก็จะปิดนะคะก็จะเปิดช่วงเวลากลางวัน สิบสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงระหว่างถ่ายคลิปหรือว่าเปิดทำงานนะคะ ก็ให้หมุนไปนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบชอบมากเลยนะคะ และที่สำคัญวัสดุของเขานะคะ นี่เป็นงานโลหะนะคะ อันนี้คือเป็นเชิงเทียนนะคะ เป็นงานโลหะที่เรียกว่านะคะ เป็นสัญลักษณ์ เป็นมหาสัญลักษณ์อัฐมงคลที่ลายคมชัดมากนะคะแล้วก็วัสดุเกรดดีมากเลยนะคะ อ่า นี่ก็คือสังเกตจากงานที่ออกมานะคะ ตรงนี้ก็เป็นไม้นะ ไม้เนื้อแข็งนะคะ นี่ สวยมากเลยนะคะ โครงก็เป็นโครงเหล็กเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ นี่หมุนอยู่ตลอดเวลานะคะ คือที่ชอบเพราะว่าเอ่อเนื่องจากเป็นแสง อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของโคมไฟแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญของเขาเลยก็คือตรงกงล้อนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ ตรงเป็นมนนะคะ ก็เหมือนกับ คือทางชาวทิเบตเขาจะมีความเชื่อว่า เอ่อถ้าเราได้ยามใดที่เราได้หมุนกงล้อนะคะหนึ่งรอบนะคะก็มีค่าแทนค่านะคะเป็นการแทนค่าว่าเหมือนเราได้ท่องมนตรานะคะพันรอบหมื่นรอบแสนรอบแล้วแต่ว่ามนตราได้บรรจุมนเท่าไหร่นะคะมันก็เป็นกุศโลบายอันเป็น กุศลที่แยบยลมากๆในของเอ่อบรรพชนนะคะก็เลยมีความรู้สึกชื่นชอบมากนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูชัดเจนนะคะ นี่เดี๋ยวเอาออกไม่เกี่ยวข้อง อ่าโอเคนะคะก็ เอ่อก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเปิดให้หลายท่านที่สนใจอยากจองนะคะก็อันนี้เป็นต้องเป็นจองสั่งมาแล้วล่ะเพราะว่าอันนี้เรามีชิ้นเดียวนะคะเป็นตัวโชว์แล้วเป็นตัวใช้เองด้วยจะใช้แบบ <laughs> ตั้งใจที่จะโชว์ไว้เลยนะคะก็เดี๋ยวจะเปิดราคาให้สำหรับท่านที่อยากที่จะเออสั่งจองนะคะก็เดี๋ยวเราจะเอ่อจองสั่งจองแล้วก็สั่งมาให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะมา present ตัว โคมไฟกงล้อแห่งมนต์นะคะขอบคุณมากค่ะ